เรื่องจริงผ่านจอ
เรื่องจริงเตือนภัยต่อไปนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนควรระมัดระวังตัวค่ะ โดยเฉพาะเจ้าของร้านขายของชำในจังหวัดนครสวรรค์ เพราะมีแก๊งขายสบู่ออกอาละวาด โดยใช้กลลวงหลอกเหยื่อให้สูญเงินไปหลายหมื่นบาท สุดท้ายได้เพียงสบู่ที่ไร้คุณภาพเหล่านี้มากองอยู่หน้าร้าน นี่คือเรื่องจริงเตือนภัยที่ทุกคนควรช่วยกันแจ้งเบาะแสค่ะ
นำเสนอเรื่องจริงโดย Sing Discover 500 หลอดไฟ LED หลอด L&E สบู่นับร้อยก้อนที่ผู้เสียหายนำมาแสดงให้ดู คือรอยแผลที่สะกิดใจเธอทุกครั้งที่เห็นมัน เพราะตอนนี้เธอทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆ จะขายทิ้งก็ไม่คุ้ม เนื่องจากซื้อมาในราคาที่แพงแสนแพง แต่คุณภาพของสบู่นั้นก็ช่างด้อยดูไม่สมกับราคาเสียเลย ผู้เสียหายจึงทำได้แค่เก็บมันไว้เป็นหลักฐานครับ และร้องเรียนผ่านมาทางนักข่าวเฉพาะกิจที่จังหวัดนครสวรรค์ให้ช่วยเผยแพร่พฤติกรรมสุดแสบของคนร้ายแก๊งนี้
อ๋อเขาก็บอกมาเปิดตลาดให้สล
อืม
ให้มาเปิดตลาดในสินค้าเนี่ยทุกอันเนี่ย เราขอลงไม่เอาสบู่เขาบอกไม่ได้ ไม่ได้เขาบอกว่าต้องลงใน step นี้ผมมาใน step นี้ต้องลงก่อน
นี่คนแรก นี่คนแรก
คนร้ายใช้กระบะสีขาวต่อเติมหลังคาเป็นพาหนะทำทีเข้ามาเสนอขายสินค้าเหมือนกับเซลแมนทั่วๆไป โดยอ้างว่าบริษัทของพวกเขานั้นมีสินค้ามากมายให้เลือก แต่ในวันนี้ยังไม่ได้นำสินค้ามา ให้ซื้อสบู่แทนไปก่อน แล้วจะเอาสินค้ามาเปลี่ยนในวันหลังแทน
มันก็ให้ดูดูดูแล้วก็ดูว่าอ๋อขอตัดออกมั่งได้ไหมสบู่เนี่ยมันก็ติ๊กเลยปื๊ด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  ติ๊กบางตัวมันก็ไม่ได้ให้เอาคงไม่มีสินค้า เนี่ยเราก็บอกโอ้โหมันเยอะเลยเนี่ยอ๋อเยอะไม่เป็นไรป้าไม่ต้องเป็นไรอย่างเงี้ยเยอะอ่ะเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนพรุ่งนี้
อ๋อคนเนี้ยนะ
คนร้ายหลอกตีสนิทกับเจ้าของร้านอย่างแนบเนียนครับ จนเธอยอมตกลงซื้อ เพราะเห็นว่าสินค้าในรายการที่คนร้ายนำมาเสนอนั้นมีราคาถูกกว่าท้องตลาด ระหว่างนั้นคนร้าย2คนในแก๊งก็รีบขนลังสบู่เข้ามาในร้านทันที โดยอีก2คนชวนเจ้าของร้านคุยไปเรื่อยๆ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามเกมที่คนร้ายได้วางเอาไว้ จากนั้นก็ทำการคิดเงิน และเธอก็จ่ายบิลนี้ไปเกือบ 20,000 บาท เมื่อคนร้ายไปแล้วจึงมาตรวจสอบสินค้าและก็เริ่มพบความผิดปกติ
คิดเงินเราไปเนี่ยมัน14แพ็ค
ครับ
แต่ลงได้12แพ็ค
อืม
แต่เขาคิดเงินไม่เต็ม
อืม
เราก็โทรไปถามเขาก็ยังไม่รู้เราว่าเขาต้มหรือไม่ต้มอะไรเงี้ยก็เลยโทรไปถามบอกว่าเอาไงไอ้แล้วสินค้าเขาบอกไม่รับไม่รับพอตกเย็นก็โทรสวนเขามาบอกอ้าว แล้วที่ไหนเล่าบอกสันเจ้าไก่ตองอะเล่าก็ลงสบู่ไว้ รายการมัน14แพ็คแต่สบู่มันได้12แพ็คบอกอ้าวผมลงให้ครบดิบอกไม่ครบ แต่นี่มีกล้องวงจรนะก็บอกงี้ไม่เชื่อมาดูก็ได้
อืม
บอกงั้นเดี๋ยวผมเช็คสต็อกก่อน บอกแล้วอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยก็ถามเนี่ย ก็เนี่ยอยู่สายโกกพระเนี่ยครั้งใหญ่เนี่ยว่า
อืม
ก็เลยบอกอ๋อแล้วก็รุ่งขึ้นก็หายไปเอาใหม่อีกโทรใหม่อีก แล้วว่าไงสินค้าเนี่ยว่า แล้วจะเอายังไงเล่าเขาบอกงั้นบอกอ้าวจะเอาไงเล่าก็ว่าไอ้สินค้าก็ลงไม่ครบแล้วก็จะมาเปลี่ยนสบู่วางหูเลย
อืม
มันไม่รับ
หลังจากนั้นติดต่ออีกได้ไหม
ได้รุ่งขึ้นเว้นมาอีก2 วันติดต่ออีกนึกไงรับอีกว่าเอาเครื่องตัวอื่นโทรไม่ซ้ำเบอร์
อืม ครับ
รับปั๊บเลยบอกอ้าวแล้วว่าไงที่ว่าจะมาเปลี่ยนในเนี่ยบอก อ้าว ผมรีบอะไรกันนักหนาว่างั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยบอกอ้าวตั้งแต่วันที่ 1แล้ว นี่มันก็หลายวันแล้วว่ายังไม่รู้อีกหรือ บอกแต่อย่าวางหูนะ
อืม
โทรที่ไรแกวางทุกที
อืม
ผมวางที่ไหนแล้วบอกเอาไม่วางก็ฟัง แล้วแกจะบอกอ่ะผมขอเช็คสต็อกฟังไม่เข้าใจไงบอกรู้ว่าเช็คสต็อกอะมันหลายวันแล้วว่าเอาหรือจะไม่ให้
อืม
พูดไง
อืม
บอกเอาถ้าไม่ให้งี้ก็สวยเลยที่งั้นอ่ะ
อืม
แล้วมันก็วางหูเนี่ยทางเนี้ยทางนั้นเลยนะที่อยู่ในกล่องน่ะหมดเลยเนี่ย
อืม
990 บาทเนี่ยแพ็คนึงเนี่ย
อืม เขาบอกจะเอาลงมาให้กี่แพ็คนะ
14เขาเนี่ยในรายการเขาเนี่ย14
14
แพ็คเนี่ยในที่เขาคิดเงินเราไปอ่ะ แต่ลงไม่แค่12มันไม่ครบสินค้าไม่ครบ
อืม อืม
ผู้เสียหายให้ปากคำกับตำรวจถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งนับจากวันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ เธอก็ไม่สามารถติดต่อกับคนร้ายได้อีกเลย โชคดีที่ร้านของเธอยังมีกล้องวงจรปิดที่บันทึกพฤติกรรมและหน้าตาของคนร้ายทั้ง4เอาไว้ได้ จึงใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ แม้ว่าความหวังที่จะได้เงินหมื่นกลับมาดูจะริบหรี่ก็ตามที แต่ก็เป็นหนทางเดียวที่ทำได้ในตอนนี้
พอจะมี
เธอเชื่อว่าน่าจะมีร้านค้าอื่นๆในละแวกนี้หรือพื้นที่ใกล้เคียงที่โดนกลลวงแบบเดียวกันนี้อีกหลายราย ตำรวจจึงลงพื้นที่เพื่อแกะรอยคนร้ายแก๊งนี้ครับ จนมาเจอร้านค้าอีกร้านหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันเลย
5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ย
อืม
ตั้ง พวกแฟนเขาลงหมดแล้วนะ
ลงเยอะไหม
ก็ตอนแรกแฟนเขาก็ตรวจเอกสารไอ้ตรวจรายการนะเนาะ อันนี้ก็ พอตรวจแล้วมันทำไมถึงเงินเยอะกับของ นี่แฟนก็เลยบอกขอดูของ รายการนะเขาก็สลับจับเขาเข้าใจไงเราไม่เคยเปิดร้านแรกๆด้วยอ่ะ
เออตรวจแล้วก็ไม่ครบ
จ้ะนี่แฟนก็บอกโอ๊ยถ้าสบู่เยอะอย่างนี้ผมไม่เอาหรอก เหมือนแบบทำเป็นกล่อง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 งี้ไหมนะ แฟนก็เลยตรวจเอ๊ะทำไม ค่าของทำไมถึงเยอะจัง
ผู้เสียหายนำลังที่เก็บสบู่คุณภาพต่ำออกมาแสดงให้ตำรวจดูทันที เธอยังเจ็บใจทุกครั้งที่หยิบมันออกมา และต้องเอามาวางขายในราคาที่ต่ำกว่าทุน เพราะทำอะไรไม่ได้จริงๆ จะทิ้งก็แสนเสียดาย เพราะลงทุนไปหมื่นกว่าบาทแล้ว แม้ในวันนั้นผู้เสียหายจะพยายามปฏิเสธไม่เอาสบู่เหล่านี้แล้ว แต่สุดท้ายผู้เสียหายก็ถูกคนร้ายพูดจาหว่านล้อมและยัดเยียดให้ซื้อจนได้
เป็นตัวแทนของแบบบริษัทพวกจะส่งเหล้าส่งเบียร์ราคาถูกอะไรเงี้ย
อืม ครับผม
แล้วก็ให้สินค้าครบวงจรเงี้ย
ครับ
ตอนนี้เขาก็ให้แบบลงก่อนลงแบบเป็นเคสเขาอะไรเขานะฮะ
อืม
ไงเนี่ย
เขาเอามาลงยังไงฮะ
ก็ลงเขาก็ จัดกระจายให้เราดูดีเลย
อืมกี่คนครับมากี่คน
บางครั้งเราเช็คไม่ทันสองคน
มาสองคน
ครับผม
เขาเอารถอะไรมา
กระบะวีโก้
รถกระบะ แล้วเรารู้ได้ไงว่าเราโดนหลอก
ก็มาเช็คที่หลังไงฮะมาเช็คดูแล้วโอ้โหโดนแล้วก็โทรถามเพื่อน เพื่อนเขาเป็นซับไงเขาบอกโอ้โดนแล้วโดนหลอกไม่มีของถูกในโลกเขา
อืม เหรอ
ครับ
แล้วสบู่นี่เรา ราคาเท่าไหร่เขาบอก
เก้ามัน900กว่ามันแพ็คนึงอะ
แค่ 900กว่า
ตก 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 ตก90กว่าบาทอะราคาสูงอะ
อืม
เขาบอกผมบอกไม่เอาไม่เอาเขาบอกเอาไปเถอะกันเดี๋ยวเขาบอกว่าจะตัดเป็น step ของเขาใช่ไหม step ของเขาของบริษัทเขาแต่เนี้ย
ครับ อืม
เราก็ไม่รู้ส่วนผมบอกว่าสบู่เยอะเขาก็นั่นไงเขาก็ยัดเยียดแบบ เขากองกระจายนะบางครั้งเขาก็ทับก็กล่องไว้เงี้ยไปลังไว้เราก็
อืม
เขาชวนเราคุยอะไรไปเรื่อยเฉยเงี้ยเหมือนกับ โดน
อืม ครับ
เราก็ไม่เข้าใจอ่ะเขาไม่ให้เช็คพอเราจะเช็คของเขาก็ดึงบิลกลับอย่างเงี้ยไม่ให้เราเช็คบิลไง ก่อนเรามาเช็คกันก่อน
อืม
เราจะโดนบิลก็
นี่เมื่อปีอะไรที่โดนเนี่ย
ปีที่แล้ว เราจำไม่ได้ผมเปิดใหม่
ปี 56ปี56เนี่ยปีแล้ว
กลับมาผม
อืม
เปิดใหม่ เราก็ต้องยอมพอตอนนี้พอรับปุ๊บพอออกไปปุ๊บให้เบอร์โทรไว้โทรติดต่อเลยเนี่ยปิดโทรศัพท์เลย
ตามที่เห็นพฤติการเนี่ยเขาดูแล้วจะเป็นตั้งข้อกล่าวหาแบบไหน
คงร่วมกันฉ้อโกงประชาชนครับร่วมกันฉ้อโกงครับ
อืม
เนื่องจากเอาสบู่มาซึ่งมีราคา ต่ำกว่า มาบอกขายในราคาที่สูงกว่าครับ
อืมแล้วเราจะฝากเตือนชาวบ้านอย่างไรครับผู้ร้านค้าต่าง
ก็ให้ตรวจสอบทรัพย์สินดีๆนะครับ ว่า เอาสินค้ามาลงก็ให้นับเป็นตัวแล้วก็คุณภาพตามที่เสนอขายหรือไม่ครับ ครับคงต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็เพื่อจะขออนุมัติ ออกหมายจับคนร้ายนะครับจากนั้นเราก็ จะได้นำหมายจับติดตามจับคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ดูพฤติกรรมของคนร้ายแก๊งนี้กันนะครับ
นี่คนแรก
พวกเขาใช้รถกระบะสีขาวต่อเติมหลังคาเป็นพาหนะ และมีด้วยกันทั้งหมด 4 คน เป้าหมายของพวกเขาก็คือ ร้านขายของชำทั่วๆไป ซึ่งถ้าลองคิดดูง่ายๆ หากคนร้ายใช้กลวิธีแบบนี้วันละ 5 ราย พวกเขาก็จะมีรายได้ตกวันละเกือบแสนบาททีเดียว และถ้าหากเราปล่อยให้พวกเขาลอยนวลอยู่ในสังคมแบบนี้ แน่นอนจะต้องมีเหยื่ออีกเป็นจำนวนมากที่ถูกหลอก เรามาช่วยกันหาเบาะแสให้ตำรวจ เพื่อภัยสังคมเหล่านี้จะได้หมดไปเสียทีครับ
ตำรวจเชื่อว่าไม่น่าจะมีเหยื่อแค่เพียง2รายเท่านั้นนะคะที่โดนหลอกในลักษณะนี้ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดตกเป็นเหยื่อก็สามารถเข้าแจ้งความได้ในทันทีค่ะ เพื่อตำรวจจะได้เบาะแสเพิ่มเติม และนำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้ในที่สุดค่ะ